วัฒนธรรม
กราบสบายดีและสวัสดี
ตลอดทั้งสามวันเลยครับ
ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องเมย์สาวลาวเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาเมก็รอ เอ่อขบวนกะขบวนแห่ยักษ์ ลงมาเทศบาลเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลัง ลงมาเนาะขบวนเพิ่นผูกแม่แม่ผูก
นี้ขบวนใกล้ที่จะเคลื่อนเข้ามาบริเวณพิธีงาน
ทุกคนคือสิบ่เห็นนะเดี๋ยวสาเมสิซูมกล้องให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
หลายๆท่านนะครับต้อง คิดเรียกได้ว่า รอชมนะครับขบวนแห่ยักษ์
โอ้ยตอบแสง ตอบแสงก็เลยสีมืดๆเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
ที่อย่างอลังการแน่นอน ซึ่งเราจัดขึ้นทุกทุกปีนะครับ
บ่ได้พี่น้อง รถนำขบวนเนาะเป็นไฟ
ปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัดขึ้นในต้นเดือนมีนาคมนะครับซึ่งเรา
ตอนนี้เพิ่นกำลัง นำขบวนลงมาจากนาเอ่อที่ว่าการอำเภอแล้วก็สิลงมาอยู่
สร้างสรรค์นะครับให้เชื่อมโยงกับตำนานยักษ์
เอ่อ เทศบาลเนาะพี่น้อง เทศบาลท่าโขงเนาะ
นะครับ
มืดเนาะแสงก็
ขอบคุณครับพี่น้องเด้อนะครับ
ตอนนี้มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
พี่น้องมีโทรศัพท์มาโทรศัพท์ขึ้นมาเที่ยวเอาเอาขึ้นมาถ่ายไว้แล้วพี่น้องเด้อเอาไปอวดพี่น้องผู้ว่าท่านมาให้เบิ่งถึงว่า <laughs> มาแล้วพี่น้องครับตอนนี้มาแล้วนะครับเก้าขบวน กำลังเข้าสู่บริงานแล้วก็คะแนนนะครับกรรมการให้คะแนนสุดท้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป นะครับก็ฝากนะครับทุกขบวน ครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มีฝากนะครับบริการสำหรับน้ำเย็นๆพี่น้องมีโทรศัพท์ก็เอาโทรศัพท์ไปถ่ายแล้วนะครับไปอวดพี่น้องบนท่านมาเนี่ย เอาโทรศัพท์เข้าดอกไทยกับไทยของเข้านะครับไทยงามๆเนี่ยเก้าขบวน
สวัสดีค่ะ
ครับเนี่ย
อยากค่ะอยาก
ครับวันนี้วันที่สามนะครับวันเปิดงานนะครับเราจะมีวันที่สามที่สี่แล้วก็ที่ห้านะครับจุดไคลแม็กซ์จะอยู่ที่
ครับสำหรับรางวัลนะครับ ศิลปวัฒนธรรมนะครับ
นะครับวันที่
ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ
ห้า เวลาเข้าไปจอดเข้าไปจอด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 ข้างหน้ากันเลย
หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ
ว่ามองนี่มองมองมองเลือดจอดได้สิ
ร่วมแรงร่วมใจนะครับของส่วนราชการอำเภอชานุมานนะครับที่ร่วมขบวนในครั้งนี้นะครับซึ่งในขบวนก็ประกอบไปด้วยนะครับผู้ที่สวมหน้ากากยักษ์ด้วยนะครับครับในขบวนนี้ประกอบไปด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอชานุมานนะครับผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่บ้านนะครับมาร่วมแสดงร่วมใจในขบวนครับ
อำเภอชนุมานขบวนอำเภอชนุมานนะทุกคน ตายตายแม่สิ
ครับ ขอได้สื่อมวลชนทั้งท่านนะครับขอความกรุณานะครับถ้าใครอยู่ในขบวนนะครับ เดินขบวนนะครับเดินเข้ามาเลยนะครับขบวนส่วนราชการขบวนแรกครับ
เข้าสู่บริเวณพิธีได้เลย
นะคะขบวนแรกอำเภอชานุมาน
รถถ่ายภาพนะครับขอความกรุณานักภาพนักถ่ายภาพช่างภาพสื่อมวลชนทุกท่านนะครับห้ามเข้าไปถ่ายภาพในขบวนนะครับเพื่อความสวยงามเป็นระเบียบนะครับ มาแล้วนะครับน้องใหม่ครับขบวนแรกนะครับขบวนจากส่วนราชการอำเภอชานุมานครับ
ป้ายแรกค่ะเป็นป้ายชื่ออำเภอชานุมานนะคะ มีแรงบันดาลใจของผู้ถือป้ายที่มาใส่เครื่องแบบที่ส่งเสริมอัตลักษณ์ของท้องถิ่นค่ะ
ครับผู้ถือป้ายก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับรวมไปถึงผู้ที่ถือพานต่างๆนะครับถือตุงนะครับก็จะประกอบไปด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอชานุมานรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับของอำเภอชานุมานทุกๆหน่วยงานครับที่มา
ไปฟ้อนผมไปฟ้อนทางหน้าผม ไปแล้วแม่
ตามต่อด้วยขบวนขันหมากเบงที่แสดงถึงการนมัสการ
ร่วมนะครับใน
ที่พระธาตุกฐินนะคะตามต่อด้วยขบวนตุงค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก แม่น
ครับผมแล้วก็ต่อด้วยนะครับขบวนของตุงนะครับ
สวัสดีค่ะก่อน สวยๆ
ที่มาหลากสีสันครับสวยงามเลยครับวันนี้
เป็นผ้าพื้นถิ่นที่ถักทอจาก บุคคลในชุมชน และริ้วขบวนต่อไปเราจะได้พบและสัมผัสจากริ้วขบวนสภาวัฒนธรรมอำเภอชานุมานค่ะ
ฝรั่งฝรั่งพี่น้องฝรั่ง
ครับต้องนำเรียนผู้มีเกียรติแบบนี้นะครับขบวนแต่ละขบวนเนี่ยครับเพราะว่ายักษ์
และเราก็ยังมียักษ์นะครับอยู่ในขบวนด้วยนะมากกว่า ยี่สิบตนเลยนะครับในขบวนแต่ละขบวนครับ
มาแล้วครับ
รถมาสามีก็ถอยออกได้ทุกคน
จากที่ไหนครับ
ท้าวชาวคุจากอำเภอชานุมานค่ะ
เป็นขบวนแห่ ท้าวชาวครุนะครับคู่นะครับ
ยักยักยัก
เป็น ยักษ์คู่นะครับผมในตำนาน ยักษ์คู่อำเภอชานุมานจังหวัด
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
เราเสียพ่อกับนางรำนะครับกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชีวิตครับ นำโดยนะครับท่านผู้อำนวยการพินันปัจจยานุวัฒน์ครับคณะผู้บริหารคณะครูทุกท่านครับ วันนี้เรามีศิลปินนำโดยนะครับวงโปงลางนะครับน้องแอมชลธิชาแกมมิโกครับขอบคุณบริษัทแกมมิโกครับ แชมป์นะครับดวลเพลงชิงทุนยี่สิบเอ็ดสมัยครับ
ว้าน้องแอมพี่น้องพูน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  หากเห็นตัวจริงพี่น้องจ้า ไอ้น้องแอม ชอบติชานะทุกคน
นำขบวนนะครับโดยคณะครูครับ
น้องแอมพี่น้อง
วันนี้ท่านจะได้รับชมครับการแสดง ลำพูไทยครับและก็ลำเปิดเชิญชมชานุมานครับโดยแอมชลธิชาแกมิโกครับ
สุดท้ายสามีก็ได้เห็นหน้าน้องแอมเนาะพี่น้อง เห็นตัวจริงงามขนาดพี่น้องจ้า อันนี้เป็นขบวนของ น้องแอมเนาะพี่น้อง จากโรงเรียน
ตอนนี้นะครับ อ่าขอจัดขบวนสักครู่เดียวครับ พร้อมแล้วนะครับเสียงปรบมือดังๆให้กับโรงเรียนชานุมานวิทยาคมอีกครั้งหนึ่งครับ
Disconnected.
เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปเบิ่งน้องแอมเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ๋ยหลานขอสาธยายด่าน ชานุมานแต่การก่อน ขอ เล่าเรื่องขึ้นย่อนก่อนสิขามมาฟังขัว ชานุมานแต่ตนเมืองเซปูนคือหม่องอยู่ จากทางเล่าวเด้อพอตู่ก่อนมายังอยู่ฝั่งไทย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย มาลำน้ำกันเด้อค่ะ ละทานผู้ฟังเอ๋ย บัดนี้สิหันมาจ้าตายสานุมานผู้ไทยเก่าขอเสินพวกหมู่เจ้า ขอเสินพวกหมู่เจ้าเข้ามาใกล้ให้รับฟังเด้อเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เฮ้ยอะเฮ้ยอะ เฮ้ยอะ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  สายเอ๋ยสานุมานตั้งแต่ต้นเมืองเซโปนคือมองอยู่จากทางลาวเด้อพอโต ก่อนมายังอยู่ฝั่งไทยลาวเกิดไฟสงครามหอนภาษาก้อนไหลละทินทิมแผ่นดินเก่าไว้ ทิมแผ่นดินเก่าไว้ ได้มาอีกฝั่งของเจ้าเอ๋ย อายเอ๋ยอายเอ๋ย เฮียเฮีย เฮีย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  พี่เอ๋ยเกิดผู้ไทยนั้นหลายบ้านตั้งเพื่อนสารมีขึ้นเตาคือ รื่องราวได้กล่าวอ้างได้มาสั่ง แจ้งเล่าแก้วแมงกะเฮงงงเอกนอนกงยินเสียวพนเอกนอนกงยินเสียวพุ่นหินกองดันบ้านบุงเขียวเจ้าเอ้ย อายเอ้ยอายเอ้ย เฮียเฮีย เฮีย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  สายเอ้ยทางมางามงามสมเจ้าเมียบ่สาว
มากเลยนะครับ
งามเมา พุทธรักษา
ขบวนนางรำครับ
ท่วงท่าสวยงามอ่อนช้อยนะคะ มาในชุดผ้าครามนะคะที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของท้องถิ่นค่ะ
นี่วัดจากสายตาคร่าวๆนะฮะสำหรับขบวนนางรำไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสาวงามนะฮะที่มารำวันนี้
ใช่แล้วครับ
ต้องแล้วล่ะค่ะขันมาเน้นๆเลยนะคะ ลูกหลานชาวอำเภอชานุมานโดยแท้ค่ะ
ลูกหลานชานุมานหน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบขบวนนี้ครับเสียงปรบมือของท่านคือกำลังใจให้กับนางรำผม
จากขบวนโรงเรียนชานุมานวิทยาคมค่ะ
เสื้อผ้านะฮะสวยงามมากนะครับสำหรับชานุมานวิทยาคมตามด้วยขบวนกลุ่มนะครับเป็นตุงผ้าขาวม้าครับ นี่ก็เป็นน้องๆจากโรงเรียนชานุมานวิทยาคมใช่ไหมครับคุณใหม่ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะเป็นผ้าอัตลักษณ์พื้นถิ่นนะคะ
ใช่ครับ
เป็นผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดอำนาจเจริญค่ะสำหรับผ้าขาวม้านะคะ
มีขบวนรณรงค์ด้วยนะวันนี้อย่างที่ พี่นัทแล้วก็คุณใหม่นะครับแจ้งไปว่าภายในงานนี้นะครับเรื่องของเหล้าบุหรี่นะครับขออนุญาตจริงๆนะครับว่า
ใช่จริง
หน้ากากยักษ์ที่เข้าร่วมการแข่งขันในเมื่อวานนะคะ
ครับ
จะบอกว่าหน้ากากยักษ์งานริ้วขบวนนี้มี safety นะคะ เมื่อวานมีการประชาสัมพันธ์ไปนะคะ
ใช่ครับ
สีสันสวยงาม อันนี้คือนางยักษ์ที่แปลงร่างแล้วใช่ไหมครับ
ยักษ์
ใส่ชุดสี
ใช่ครับ
เวอร์ชันสวยค่ะ
ม่วง
ยักษ์เวอร์ชันสวยนะคะ
สวย นี่ครับ
นี่สวยงามมากครับ
สวยงามมากครับพี่ๆจากเทศบาลตำบลชานุมานใช่ไหมครับ โอ้โหคัดหน้าตาใช่ไหม
เจ้าของพื้นที่เจ้าของสถานที่นะคะ ตามต่อด้วยหน้ากากยักษ์จากลูกหลาน
ครับ
อำเภอชานุมานรังสรรค์มาจากวัสดุพื้นถิ่นนะคะ
อันนี้เป็นคอกหรือเปล่าครับหรือว่าอะไรฮะเนี่ยที่เอามาทำหน้ากากตรงนี้
ใช่ครับเป็นอุปกรณ์ในการทำมานะครับ
โอ้ถ้าห้องใหญ่ขนาดนี้ อาจปูใหญ่แน่นอนเลยนะคะ
โอ้โหนี่นางยักษ์สวยมากครับบนรถฮะ ปรบมือต้อนรับนางยักษ์ครับจากเทศบาลตำบลชานุมานครับ
เป็นขบวนของป้าเพชรมาแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าป้าเพชรเพิ่นก็
เห็นไหมก็สูงใหญ่มากนะครับแข็งแรงมากเลยนะครับ
เป็นนางรำเนาะพี่น้องตอนนี้มาฮอดแล้วสุดสีขาวเนาะพี่น้อง
ตามมาด้วยขบวนนางรำครับ คำขวัญเทศบาลตำบลชานุมานครับพี่นัทครับ
อันนี้ ชนุมานก้าวหน้ารักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น
นะฮะเดี๋ยวขยับขึ้นมานิดนึงครับ
ดินแดนยักษ์คุ ประตูสู่การ
อ่ารถรถเครื่องเสียงขยับขึ้นมานิดนึงพี่
อะไรยังอะนะ
ชานุมานก้าวหน้ารักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น
ค้าอาเซียนเนาะพี่น้อง
ดินแดนยักษ์คู่ประตูสู่การค้าชายแดนอาเซียน
เอาละครับพร้อมแล้วนะครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเทศบาลตำบลชานุมาน เสียงปรบมือดังให้กับเทศบาลตำบลชานุมานครับ
ขบวนที่
นี่ฮะ
สวยงามยิ่งใหญ่
สวยงาม
ตอนนี้นางยักษ์ก็กำลังช่วยกัน
ประเทศพี่น้อง
เคลื่อนขบวนออกไปแล้วนะคะเทศบาลตำบลชานุมาน
อีหยังคือบ่พร เอ้า ยากอีหยังเพิ่นบ่พรบัดนี้
โอ้โห คือเนื่องจากว่าเรือนี่ยาวมาก
ใช่ครับ
ไม่สามารถที่จะเข้ามาหน้าประรำพิธีได้นะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย
ยานะคะอันดับต้นแบบของอำเภอชานุมานค่ะ
ครับ
ไปเยือนถิ่นตำบลชานุ
ใช่นะครับ
อันนี้ขบวน ตำบลโคกสารเนาะทุกคน
นี่ กรรมการยังให้คะแนนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าการแสดงลดระยะเวลาไปแล้วกรรมการจะไม่ให้คะแนนไม่ใช่นะฮะ
ค่ะเมื่อทางเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแล้วขบวนก็ต้องเคลื่อน
สาวโคกสารลำเพลินเนาะทุกคน
มาแล้วค่ะตำบลโคกสาร
ครับกับการแสดงสาวโคกสารลำเพลิน
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นขบวน ผ้าแดงนางไอ่เนาะทุกคน
ยักษ์เขาคุกนี่ ในร่างกายของยักษ์เนี่ยต้องต้องเป็นสีอะไรครับพี่นัทครับ เพราะว่าคือบางตนนี่ก็เห็นเป็นสีเขียวบางตนก็เห็นเป็นสีแดงที่เขาเอามานะแล้วแต่ท่านจะแปลงกายใช่ไหมแล้วแต่จะจินตนาการใช่
แล้วแต่จะจินตนาการใช่
ใช่ครับ
ไหมฮะ เทศบาลตำบลโคกกงครับเคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆครับเคลื่อนมาเรื่อยๆครับ
ขออนุญาตชี้แจงทำความเข้าใจกับขบวนต่อไปนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ชมความงดงามของขบวนนางรำตลอดเส้นทางนะคะให้ขบวนนางรำยืนให้เต็มพื้นที่ถนนนะคะเราจะเคลื่อนเต็มพื้นที่ถนนนะคะ
ขบวนนางรำเคลื่อนเข้ามาต่อนะครับ
นี่ฮะปลาโขงบุงเขียวลือเรื่องตลาดใหญ่น้ำตกลือนามงามตาแข่งเรือสองฝั่งงามสะพรั่ง ผูกไหมฝ้ายครามนะครับ โฉมงามโคกโป่งภูไทยไขเล้าข้าวใหม่บุญเดือนสาม และป้ายสุดท้าย สืบเชื้อสืบนามชาวเซโปนนะครับ
มาในชุดพื้นดิน
ครับ นี่ฮะ
ชุดภูไทยผ้าครามนะคะ
มานะครับ
ท่านที่อยู่ในขบวนก็เพ้นหน้าเป็นยักษ์นะคะสวยงามชิคๆนะคะ
งามโคกกลมโพไทย
นี่
ข้าวใหม่บุญเดือนสาม
สำหรับรถนะครับขบวนแห่นะฮะตอนนี้เสียงเรา แต่ไม่ได้นะฮะ
ให้กับพี่น้องโคกกลมด้วยครับพี่น้องครับ
โอ้นางยักษ์หน้าตาขึงขังมากครับตอนนี้
โอ้โห
ไม่รู้ไปโกรธใครมา
หนึ่งในผู้เข้าประกวดธิดายักษ์ด้วยนะครับ
พร้อม มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเธอจะสามารถเอาชนะใจกรรมการและท่านผู้ชมได้หรือไม่นะคะ ขบวนนางรำเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ชมอย่างทั่วถึงนะคะ ก็ให้เคลื่อนขบวนให้เต็มพื้นที่ถนนนะคะ เคลื่อนขึ้นมาให้เต็มพื้นที่นะคะ ท่านคณะกรรมการสามารถมองเห็นและให้
สวยงามมากครับ
อ๋อติล่ะ
เสียงปรบมือดังๆครับให้องค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้วครับ
มีเวอร์ชันช้าๆ แล้วก็เวอร์ชันรัวๆโจ๊ะๆให้ทุกท่านได้เร้าใจนะคะ
ขบวนที่หน้าเวทีนะครับเดี๋ยวสัก อีกสักครู่ก็จะมีการแสดงนะครับของนางรำทุกๆตำบลนะครับ
คนนี่ให้ลูกสาวน้องขมิ้นเป็นเป็นมือกล้องให้เนาะทุกคน
ขบวนต่อไป
ว่าจะมี พาพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศ
ตอนนี้นะครับขบวนต่อไปครับเคลื่อนเข้ามาเลยครับ
ชมบรรยากาศอัน
เคลื่อนเข้ามาเลยนะครับเคลื่อนเข้ามาเลยครับ
การแห่ยักษ์เนาะ ของพ่อแม่พี่น้องชาวชนุมานหรือว่าชาวเอ่อหลายๆหมู่บ้านเนาะ ก็
ตามต่อกันด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลชานุมานค่ะ
พ่อแม่ก็จะได้จบคลิปพี่น้องเอ้ย จบคลิปลงเพียงแค่นี้พ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด
นี โอ้โหยักษ์นี่น่าเกรงขามมากนะครับ
ติดตามช่องเมย์สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็นางยักษ์นะครับที่
นางยักษ์
สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีทุกหม่องทุกบอนฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะทุกคนสบายดี
มากับขบวนครับ น่ารักมาก เคลื่อนมาเรื่อยๆครับเคลื่อนมาเรื่อยๆครับตอนนี้
อยู่ในวง
นี่ยังเป็นตำบลปาก